สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปาหลีร้อยแปดอาชีพค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พามาชมว่าว
ติดกระดาษ
ว่าวควาย ปากเล็ก หูบาน <laughs> อะไร
รูปบานปากเหล็กอ่าปีกเหลี่ยม
ปีกเหลี่ยม
ไอเลี่ยมทองตอนนี้ตั้งเกียร์
ปีกเท่าไหร่คะนี่
อ่าปีกลอยเด็ก
ปีกร้อยยี่สิบโค้งเท่าไหร่คะ
โค้งก็ ลอย ลอยมา
ร้อยยี่สิบห้า
หน้าอกสี่สิบตัวนี้
หน้าอกสี่สิบนะคะ เผื่อใครอยากไปทำตามประมาณนี้ค่ะ ตัวเล็ก
ควายเรื่องทองครับนี่ติดที่เรื่องทั้งตัวเลย
พี่ลีจะติดสีเหลืองค่ะ เหลืองทองทั้งตัวเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ
ควายเรื่องทอง
อันนี้ทำให้น้องชายนะคะทำให้น้องชาย ลูกร้องแล้ว มาต่อกันค่ะทุกคน เมื่อวานลูกร้องเลยไม่ได้บอกสัดส่วนนะคะ สัดส่วนตัวนี้นะคะ ตอนนี้พี่ลีก็ติดกระดาษเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ติดดอกติดอะไรเนาะ ดอกข้างบนดอกใหญ่ดอกข้างล่างดอกเล็กนะคะ ดอกสีบานเย็น ส่วน สัดส่วนนะคะ สัดส่วนตัวนี้พี่หลีหาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะทำไปตัวหนึ่งปีที่แล้วนี่ทำตัวสีฟ้าขาว ถ้าใครเป็น เอฟ ซี เราก็น่าจะจำได้นะคะ สีฟ้าขาวแล้วก็ขายให้กับน้องทหารไปนะคะ น้องทหารมาเอาที่บ้านเนาะ ตัวนั้นก็แบ่งให้น้องไป ตัวนั้นจะเป็นปีกกลม แต่ตัวนี้จะเป็นปีกแบนนะคะ ตัวนี้ปีกแบนนะทุกคน เดี๋ยวเรามาบอกสัดส่วนกันค่ะเนี่ยค่ะ ใครจะแคปหน้าจอก็แคปไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ สัดส่วนของว่าวตัวนี้นะคะ น้องทองอย่ากวนค่ะ แมวกวนเนี่ยค่ะ สัดส่วนของอ่า ว่าวควายปีกร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะคะ โครงรวมร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตร หัวว่าวยี่สิบนะคะ หัวว่าวยี่สิบเซนติเมตรนะคะ วัดเป็นเซนติเมตรนะคะ ซมนะคะ หน้าอกสี่สิบค่ะ ปีกล่างลงมาหาเขาล่างสี่สิบ ระหว่างโค้งมาเขาสามสิบ ความกว้างของเขาสิบเอ็ด หงอนยาวเจ็ดสิบห้า เอวทั้งสองข้างสิบหก ปีกล่าง ปีกล่างอันนี้ ปีก ปีกบนปีกล่างนะคะ ปีกบนกับปีกล่างเท่ากันนะคะ ร้อยยี่สิบเซนติเมตร ทั้งบนทั้งล่างเท่ากันนะคะ แล้วก็เขานะคะ เขาบนร้อยสามสิบ อ่า เขาล่างร้อยห้าสิบหกนะคะ เขาล่างจะยาวกว่านะ อ่า ข้างเขานะคะ ข้างเขาลงมา มาปลาย ข้างเขาลงมาปลาย อ่า ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ ข้างเขาลงมาปลาย ส่วนวงกลมนะคะ วงกลมก็คือตรงนี้นะคะ วงกลมสามสิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ หูเท่ากันนะคะสิบแปดเซนติเมตรนะคะ หู หูเนี่ยค่ะ นี่คือสัดส่วนนะคะ ฮะ
มันเป็นหู หูควายก่อนแล้วนี่มันทำหูนอน
อืม หูตัวเก่ามันเป็นหูแบบแนวตั้งหูควายธรรมดา แต่ตอนนี้พี่ลีเอาตัวเนี้ยพี่ลีเอามาทำหู อ่า ใบโพนอนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ว่าวควาย อ่า ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรตัวที่สองของพี่หลีนะคะ ขนาดเล็กนะคะ ปกติว่าวแข่งขนาดว่าวแข่งมันจะอยู่ที่อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะคะ แต่ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะกำลังดีเลยใครมีรถเก๋งนะ เอาใส่ เอาใส่ท้ายรถเก๋ง ไปเล่นได้สบายๆเลยค่ะตัวนี้ นี่ค่ะ ถ่ายให้ดู ความสวยงามนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ นี่แอก แอกค่อนข้างใหญ่นะคะ พี่ลีทำแอก ไม่ใหญ่มาก สมตัวนะทุกคนเนาะ ใบนะคะ ใบมีคนถามมาหลายคนว่าใบใช้ใบอะไรนะคะ ใบอ่าแอกนี่ ใบไมล่าฟิล์มนะคะ ทุกคนใบไมล่าฟิล์มนี่มันเป็นอ่าใบ ใช้ในการ อ่าพันมอเตอร์ มันเป็นอุปกรณ์ในการพันมอเตอร์นะคะ ของช่างเวลาเขาพันมอเตอร์กับทองแดงอ่ะมันเป็นใบกันความร้อนนะคะ ก็เอามาทำเมื่อก่อนเขาใช้ใบฟิล์มเนาะสมัยก่อน อืมแล้วก็ ใช้ใบกระสอบ เนาะ แถวภาคอีสานก็จะใช้ใบลานนะคะ แต่เราใช้ใบไมล่าฟิล์มนะคะ ไปพิมพ์หาใน Google ได้นะคะ ไมล่าฟิล์มนะคะ มันจะขึ้นมาเลยนะคะ เป็นอุปกรณ์ใช้ในงานของช่างนะคะ ใช้พันมอเตอร์ค่ะ เวลาเราตัดมอเตอร์เห็นไหมคะ ใครเคยทำของเก่ารีไซเคิลเคยตัดมอเตอร์นะคะ มันจะมีใบนี้นะคะ ห่อทองแดงอยู่ เนี่ยค่ะ ใช้ใบนี้แหละค่ะ ไมล่าฟิล์ม ไปพิมพ์หาใน Google กันได้ค่ะสำหรับคนที่ถามมานะคะ ว่าเราใช้ใบอะไรในการทำแอกเสียงดังดีนะคะ เนี่ยค่ะ ใบไมล่าฟิล์มนะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้ตอนเย็นๆจะไปปล่อยนะคะ ตอนนี้ดิฉันถ่ายคือตอนเช้านะคะ ตอนเย็นถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะได้ปล่อยนะคะ ตอนพี่ลีติดดอกนะคะ ตัวนี้พี่ลีเขา ไลฟ์สดทาง TikTok นะคะไลฟ์สดทาง TikTok <laughs> ทาง TikTok นี่ค่ะ ใคร อ่าชอบดูไลฟ์สดก็ไปดูของเราได้นะคะเราช่วงนี้เราไลฟ์กันทาง TikTok นะคะ อันนี้คือหลังว่าวนะคะ
เราต่อไปไล่ตำว่าควายหาที่เป็น
ฝั่งนี้คือ หน้าว่าวนะคะคลิปหน้านะคะทุกคนคลิปหน้าเราจะทำว่าวขนาดห้าสิบเซนติเมตรนะคะพอดีว่าไปไปพี่ลีไปเที่ยวงานสงขลานะคะแล้วก็ไปเจอว่าวจิ๋วของน้องๆเขาที่ทำว่าวควายแล้วก็ว่าวนกเนาะ สามสิบเซนน้องเขาทำสามสิบเซน ปีกข้างละสิบสิบห้าเซน แต่ดิฉันว่ามันเล็กนะคะมันจิ๋วนะ มันก็น่ารักไปอีกแบบนึงแต่ว่าดิฉันอยากให้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงดิฉันเลยบอกว่าพี่ลีทำว่าวให้ตัวเล็กๆหน่อยนะพี่ลีก็เลยจะทำตัวขนาดห้าสิบนะคะปีกข้างละยี่สิบห้าเดี๋ยว คลิปหน้านะคะมาดูกันนะคะคลิปต่อๆไปนะคะ มาดูกันไม่ได้รู้ว่าจะทำวันไหนนะคะทุกคนเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือหน้าว่าวนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะช่วงนี้ดิฉันลงคลิปรัวๆเลยนะคะคลิปว่าวฤดูว่าวมันจะมีได้ไม่กี่เดือนนะทุกคนนะ พอจังหวะที่เป็นฤดูว่าวก็อยากจะลงคลิปตลอดตลอดนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกคนที่เข้ามารับชมก็จะเข้าใจนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้จริงๆแล้ว <laughs> ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ น้องทอง สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ แคปไว้นะคะใครอยากจะไปทำตาม คนที่ทำเป็นเห็นสูตรก็ทำได้เลยเนาะ